ความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เริ่มเลยแล้วกันนะสามสี่ชื่ออะไรงั้นเหรอ
Wasaki ค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
อากิ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
หมาป่าแวมไพร์มนุษย์ค่ะ
แล้ววันเกิดล่ะ
13 กันยาค่ะความลับ
อายุเท่าไหร่เหรอ เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิงค่ะ
สูงเท่าไหร่เหรอ อยู่ที่ไหนเหรอครับ
165 ในปราสาทแวมไพร์
จุดเด่นล่ะครับ
ตัวคำสาปบนหน้าค่ะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
ยินดีต้อนรับคุณโยชิโร่ค่ะ
ไลฟ์ที่ไหนล่ะครับ
แอปเรียลิตี้ค่ะ
ตอนทักทายพูดอะไร
はいこんにちはค่ะ
แล้วตอนจากลาล่ะ
บายบายอันนี้กับอันนี้ค่ะ
โอชิมาร์กล่ะ แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
วาไล
fan art ล่ะ
วาอาร์ตค่ะ
fan name ล่ะครับ
แวมวูฟค่ะ
สีที่ชอบล่ะ
ดำม่วงค่ะ
ของที่ชอบล่ะครับ
ไอติมค่ะ
ถนัดอะไรงั้นเหรอ
ร้องเพลงค่ะ
ลองบอกรักสักหน่อยได้
ค่ะคนดู
ชอบทานอะไรเหรอครับ ชอบดื่มอะไรเหรอ
โกโก้กับมัทฉะ
ชอบมังงะอะไรงั้นเหรอ
ของหวานที่หวานเกินไป
นับถือใครอยู
ไอชาค่ะ
่ ความฝันของคุณล่ะ
อยากเป็น VTuber ที่เก่งที่สุดค่ะตอนนี้
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ฝากเนื้อฝากด้วยนะคะว่าจะช่อง Wasaki ฝากอยู่ด้วยกันในนานๆนะคะ มาคอยดูกันว่าว่าจะทำอะไรทุกคนไปพวกไปกันได้ปะฝากเนื้อด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ